สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มากับลูกสาว <laughs> วันนี้นะคะ ติ๋มมาพาชมพู่นะคะ เป็นวันอาทิตย์ติ๋มพาชมพู่มาดูที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ซึ่งเราก็พากันไปหลายแปลงแล้วนะคะ ลูกสาวจะอดทนมากๆนะคะ แปลงนี้นะคะจะเหยียบเนี่ยค่ะ ตรงที่ติ๋มยืนนี่ค่ะ แน่นเอียดเลยนะคะ เพราะว่าเขาถมมาได้ปี2ปีแล้วนะคะ แปลงนี้ นะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินที่ถมแล้วด้วย เป็นแปลงที่มีเนื้อที่อยู่ 7 ไร่นะคะ กับ 61 ตารางวานะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 43 เมตรนะคะ นี่คือหน้ากว้างนะคะ ด้านหน้าจะติดถนนนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนหินคลุกอยู่นะคะ และที่ถัดไปนะคะ จะเป็นถนน 305 ด้วยนะคะ ห่างจากมศวเพียง 1 กิโลเองค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เราก็จะไปถนน 3001 นะคะ ห่างจากถนน 3001 เพียง 500 เมตรนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นโลตัสองครักษ์นะคะ ตรงที่ติ๋มเห็นเป็นสะพานตรงนั้นก็จะเป็น แยกสามแยกองครักษ์นะคะ แปลงนี้นะคะ ติ๋มอยากจะบอกว่าเป็นทำเลทองมากๆเลยค่ะ แปลงนี้นะคะ ติดคลองชลประทาน ด้านหลังก็จะติดคลองศรีษะกระบือนะคะ ด้านหลังของแปลงนะคะ อาจจะมีความลึกหน่อยนะคะ ลึกอยู่ที่ 238 เมตรนะคะ นี่ค่ะ แปลงนี้นะคะมีความพิเศษนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ หรือว่าเก็งกำไรทำหอพัก นะคะ หอพักนักศึกษา เพราะว่าใกล้กับมศวนะคะ ห่างมศวเพียง 1 กิโลเองนะคะ แล้วก็ที่เรามองเห็นนะคะ จะเป็น สะพานนะคะ ที่ทางหน่วยงานรัฐนะคะทำเป็นสะพานข้ามคลองชลประทานรังสิตนะคะ เป็นสะพานทางรถไฟนะคะ เป็นรถไฟขนส่งที่มาจากชลบุรีนะคะ เพื่อที่จะไปส่งสินค้าที่บ้านนาแกงคอยทางสระบุรีนะคะ เสียงไม่ดังค่ะ ติ๋มก็ได้มาเฝ้ามองและจับตามองดูอยู่นะคะ ว่าเหมาะมากๆนะคะ ที่นี่สำหรับจะทำธุรกิจนะคะ ใกล้กับแหล่งความเจริญองครักษ์น้ำไม่ท่วมด้วยนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ขายพิเศษมากๆนะคะ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงที่ไร่ละ 4 ล้านบาทนะคะ แปลงนี้ก็ราคารวมๆอยู่ที่ 28 ล้าน610,000 บาทนะคะ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง และที่สำคัญนะคะ แปลงนี้นะคะ ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรง และก็ค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินผู้ขายออกให้หมดนะคะโฉนดพร้อมโอนมากๆ ที่ดินก็ถมแล้ว แล้วก็ถนนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นถนนอบจนะคะ ทะลุถึงมศวด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องของความเจริญนะคะ เหมาะมากๆ ท่านใดที่สนใจกำลังเล็งหาที่ดินเพื่อทำเลธุรกิจนะคะทำหอพักนักศึกษาทำจุดเช็คอินทำร้านอาหารนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ อย่าลืมทักติ๋มมานะคะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ติ๋มลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ